วาดไปเรื่อยๆ วาดไปเรื่อย ไปเรื่อย ไปเลย ไปเลย ตัวอะไรนะ เสร็จแล้วใช่ไหม เอากระดาษเนี่ย กระดาษ กระดาษ ตั้งทายว่าคือตัวอะไร เอาไหน เปิดดูดิ เปิดดูที่ตัวเองวาด มันคือตัวอะไร
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้ เอา ลองให้ทายก่อน ตัวอะไร
หมูเหรอ
หมู ผิด
แม่
ให้แม่ เอาแม่ หันมาดู ดู
หมู
ฮะ
หมู
หมู ดูไงเป็นหมูเนี่ย เอาเปาเฉลยสิ มันคือตัวอะไร
นี่ มันคือยีราฟ